ที่คุณอนงค์วรรณเทพสุทินภรรยาผมเนี่ย ถูกกล่าวหา เพื่อให้ไปชี้แจงนะครับเรื่องของฝายแม้วเนี่ย สมัยที่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวง ธรรมชาติทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเมื่อปี 2551 ว่าเรื่องนี้ มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นมาประมาณ 12 ปีที่ผ่านมา ในขณะนั้นผมเป็น ผู้ที่ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมือง อยู่ด้านนอกนะครับ คุณอนงค์วรรณเป็นหัวหน้าพรรคมัชฌิมาและได้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีดังกล่าว สาเหตุที่มีการร้องเรียนในสมัยนั้น ผมเข้าใจว่า มีการลงชื่อร้องเรียน แต่มีการตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วคนที่ลงชื่อร้องเรียนนั้นได้ยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่าไม่ได้เป็นคน ร้องเรียน กระบวนการสอบสวน เหมือนมีความจงใจชี้นำหรือหาเหตุผลในการจับผิด ให้ได้หรือไม่ การพิจารณาเรื่องนี้ยาวนานมีการเปลี่ยนแปลงอนุกรรมการ หลายหลายชุด การ ใช้เวลานานเนี่ยผม คิดว่าเรื่องนี้มันยุติไปแล้วหรือไม่ เข้าใจว่ามันยุติเรื่องไปแล้วด้วยซ้ำไป นะครับ จนกระทั่งเวลา ผ่านมา 12 ปีปปช.ก็เพิ่งจะแจ้งให้รับทราบว่าคุณอนงค์วรรณเนี่ยเกี่ยวข้องเนื่องจากเป็นรัฐมนตรีในขณะนั้น ผมได้ศึกษาดูนะครับ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและกรม อุทยานสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ได้ตั้งคณะกรรมการ สอบสวนตรวจสอบเรื่องนี้หลายครั้งว่าได้ดำเนินการ ทำงานจริงหรือไม่ ปรากฏว่าได้มีรูปถ่ายยืนยันพร้อมค่าพิกัดของฝายทุกตัว และเมื่อสตง.ไปตรวจสอบ ก็ได้ทำหนังสือให้กรมบัญชีกลางเข้าตรวจสอบด้วย ผลการชี้แจงของกรมบัญชีกลางยืนยันว่างานที่ออกมานั้นมีประสิทธิภาพและคุ้มค่ากับการลงทุนนะครับเป็นหน่วยงานของทางราชการซึ่งได้มาตรวจสอบร่วมกัน การสร้างฝายแม้วเนี่ยมีจำนวนมาก ทำไมถึงมีจำนวนมากจำนวนน้อย ถ้าหากว่าเป็นที่ลาดชันเนี่ย ก็ต้องมีความ มีจำนวนมากนะครับมันเป็นการออกแบบเพราะต้องการไม่ให้ น้ำนี่มันไหลเร็วนะครับ แล้วฝายดังกล่าวนั้นยังช่วยป้องกันไฟป่า ช่วยอย่างไรเพราะมีฝายดินมันก็ชุ่มนะครับระยะเวลาในขณะนั้นจึงทำให้มีไฟป่าน้อยไม่เหมือนปัจจุบันนี้นะครับ ไม่เหมือนปัจจุบันนี้ ประเทศของเราถูกปกคลุมไปด้วยฝุ่นละอองขนาด PM 2.5 ประชาชน เป็นโรคทางเดินหายใจ ในส่วนของการออกแบบฝายเป็นไปตามหลักวิชาการของกรมอุทยานที่ได้ศึกษากำหนดค่าพิกัด ซึ่งทำไว้ก่อนหน้านั้นหลายปี และการออกแบบ ก็มีมาก่อนที่คุณอนงค์วรรณจะไปรับตำแหน่งโครงการนี้มีการผลักดัน กันมานานแต่ไม่สำเร็จเพราะงบประมาณในแต่ละปีนั้น ได้รับไปไม่เพียงพอที่ จะสามารถ สร้างฝาย ได้ครบนะครับ การ ประโยชน์ของฝายนั้นก็เพื่อดักตะกอนและชะลอการไหลของน้ำเพื่อให้น้ำซึมลึกลงไปในดินเหมือนกับธนาคารน้ำใต้ดินที่เราพูดกันถึงปัจจุบันซึ่งพื้นที่ ป่าต้นน้ำ ผมขอย้ำว่ามีความสำคัญเพราะเป็นแหล่งที่จะเติมน้ำให้กับเขื่อนต่างๆ การทำฝายชะลอน้ำราคาประมาณ 5,000 บาทต่อแห่งต่อตัวอายุใช้งานก็ไม่มากคือ 3-5 ปี จึงเป็นประโยชน์ ในด้านต่างๆอย่างมากมายที่ผมได้เรียนไปแล้ว ทั้งปัจจุบันนี้กรมอุทยานกรมป่าไม้และหน่วยงานอื่นๆของทางราชการก็ยังดำเนินการในเรื่องนี้อยู่ เรื่องนี้ยาวนานมาถึง 12 ปีคุณอนงค์วรรณไม่เคยถูกเชิญเข้าไปให้ชี้แจงใดๆเลย และผมเชื่อว่านะครับเชื่อว่า คุณอนงค์วรรณเนี่ย พร้อมที่จะไป นะครับไปรับข้อมูลนะไปรับข้อมูลในวันที่ 3 สิงหาคมนี้อย่างแน่นอนนะครับ ในขณะนี้ ได้รับ ข้อกล่าวหารับแจ้งให้ไปรับข้อกล่าวหานะครับ ขอให้สื่อมวลชนทั้งหลาย ช่วยดูนะครับแล้วพาดหัวหรืออะไรต่างๆ ให้ถูกต้องนะครับเดี๋ยวมันจะเป็นการเข้าใจผิดที่ไขว้เขว สื่อบางแขนงเขาก็พูดให้ได้เข้าใจได้ดี เรื่องนี้12 ปี12 ปียังไม่เคยถูกเรียกไปให้คำชี้แจง นะมันเป็นเรื่องที่ยาวนาน มากมาย
ท่านอนงค์วรรณได้ปรึกษาเรื่องนี้กับท่านไหมคะ แล้วก็ข้อโต้แย้งที่เราจะที่ท่านกับท่านอนงค์วรรณจะไปชี้แจงต่อปปชค่ะจะมีประเด็นอะไรบ้างคะท่าน
ไม่ใช่ผมไม่ชี้แจง
อ๋อ
ผมก็มาตอบให้เพราะรู้ว่าพวกคุณจะต้องคอยถามผมอ่ะ
ค่ะ
ก็เขาจะต้องไปรับข้อกล่าวหา
อือฮึ
นะครับวันที่3เอาผมให้ไปเลยเอาใครจะเอาไป เป็นก๊อปปี้
ค่ะว่าท่านอนงค์วรรณได้ปรึกษ เรื่องนี้กับท่านด้วยไหมอะคะ
ก็ยังไม่ได้คุยเพราะมันยังไม่มีข้อกล่าวหา
แต่เราทราบวันที่3
ผมก็ดูว่า ทำไมเขาถึงสร้างประโยชน์ของการดำเนินการก็ดูจากหลักฐานของทางราชการ โอเคนะครับ
ท่านมองว่ามีความผิดปกติไหมคะเพราะว่า12ปีเพิ่งจะมีเรื่องนี้ขึ้นมา
ก็อันนี้แหละก็ให้ดูแล้วเอาไปเลย โอเคขอบคุณ
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก NEW18 กันนะคะ